เดี๋ยววันนี้จะทำการเก็บ ดอกมะลินะคะ ดูยังก็ยังบานไม่หมด ยังมีดอกตูมอยู่เยอะแยะ พรุ่งนี้คงคงคงได้เก็บอีก นะคะ พรุ่งนี้คงได้เก็บอีก คราวนี้คุณปู่ไม่ดึงมันขึ้นไปเกาะรั้ว ให้มันเลื้อยลงมาตามพื้นถนนเลยนะคะ เนี่ย ถึงพื้นถนนเลยค่ะ นี่นะคะ ถึงพื้นถนนเลย แล้วก็ยังเหลือเล็ดลอด คุณปู่เก็บไปได้กระมังหนึ่ง ได้ชามหนึ่งและชามก๋วยเตี๋ยว เหลือเล็ดลอดย่าก็จะเก็บต่อ ดูสิเนี่ย เต็ม เต็มชามก๋วยเตี๋ยวละ ชามก๋วยเตี๋ยวชามเดิม นะคะ เห็นดอกขาวๆเนี่ย กิ่ง ซ้ายมือนั้นขาวๆเต็มไปหมดดอกตูมนะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะบานขาวโพลนมากกว่า เพราะวันนี้เพิ่งบานวันแรก เพิ่งบานวันแรกได้เก็บ สองดอก ริมนี้อีกนะคะ ปู่ก็เก็บไม่หมดหรอก มองไม่เห็นหรอกตาคนแก่ นี่ไงคะ สองดอก เอาไว้พรุ่งนี้มาเก็บต่อ อ่ะพ่อ นี่ไงคะ เต็มเลย ไหนดูสิ ได้เยอะยัง โอ้ วันนี้ได้เอากระจาดนะคะ
สองใบอ่ะ
วันนี้เอากระจาดมาสองใบ
อันนี้ใบแรก
อันนี้เสร็จ อันนี้ใบแรกนะคะ สี สีเขียว เดี๋ยวเอากระจาดสีแดงใส่ เมื่อคืนนี้ออกมา ออกมาปิดประตูบ้าน ขาวโพลนไปหมด นะคะ นี่ใบแรกนะคะ เมื่อวาน ตัดสินใจมัด ยกขึ้น เอาไปใส่ เอาไปใส่ไว้ในห้องพระ เมื่อวาน เมื่อคืน เมื่อวานนี้เปิดหอมฉุยเลยนะคะ อันนี้เฉพาะข้างนอกนะคะ เฉพาะด้านนอกรั้ว ก็ยังมีดอกตูมอีกนะคะ เนี่ย ก็เห็นขาวๆตูมๆนั้นก็ยังมีอยู่ เก็บดอก นี่ไงคะ หญ้ามัดมันขึ้นมาเห็นไหม ไม่มี ไม่มีมะระไอ้ข้างล่างถนนแล้วนะ เราก็ได้เก็บได้ เดี๋ยวไปในบ้านกัน นี่นะคะ อันนี้ได้แล้ว หนึ่ง หนึ่งกระจาด นี่ค่ะ ข้างใน ช่วยคุณปู่เก็บก่อนนะคะ นี่นะคะ สีแดง นี่ค่ะ ได้สีเขียวเต็ม สีแดงยังไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ นี่คือวัน นี่คือวันที่สองนะคะ วันที่สอง จะลอง จะลองริดใบ ริดใบ เลมอนนะคะ อันนี้คือ เลมอนนะคะ ต้นหลังบ้านนี้เลมอน ย่าจะริดใบมันให้หมดเลย เพราะตอนนี้หน้าฝนแล้ว นะคะ หน้าฝนแล้วดูซิว่า ริดใบมันออกหมดแล้ว มันจะ ติดดอกให้เราไหมนะคะ จะเหลือสักประมาณ ยอดอ่อนๆข้างบนนั้นเท่านั้นเอง ไม่เอาไว้แล้วใบเยอะแยะ เอาไว้ปรุงอาหารสักข้างบนนั้นไม่กี่ใบก็พอ ทดลองนะคะ ไปเห็นคลิปใน YouTube เขานั่นแหละ เขาบอกว่าเขาทำกันอย่างเงี้ย อ้าว คราวนี้นะคะ มาดูนะ นี่ ดูหญ้า ริดใบมันเยอะแยะเลย เหลือยอด เหลือปลาย ปลายยอดมันประมาณสามใบสี่ใบนะคะ นี่ เอาออกหมดเลย แล้วก็ร่วงลงไปข้างล่างนู้นด้วย นะคะ นี่ดู ดูภาพกว้างๆเนี่ยเอาออกหมดเลยนะคะน่ะต้นเลมอนหญ้าแล้วก็นี่ในในบุ้งเต้าในบุ้ง ในที่โกยผงชัดไหม อ้าวโฟกัสแล้วโฟกัสแล้วตัวเล็กสามตัวเห็นไหมคะนั่นหัวมันแล้วก็ปากมัน ลูกตามันแล้วก็อันนั้นก็คือ ปีกมันนะคะ เริ่มมีขนละ คงไม่กี่วันก็คงจะเดี๋ยวจะสอนลูกบินแล้วนะคะน่ะ ตัวเล็กตัวเล็ก อ้าวอยู่ในที่ปลอดภัยของเจ้านะ อยู่ไปนี่ค่ะเห็นไหมคะ เขาทำรังไว้มิดชิดเลย ฝนตกมาก็ไม่โดนนะคะ เดี๋ยวไปพาไปดูต้นมะนาว นี่นะคะ มะนาวที่อยู่ในดงมะลิ ย่าก็ ริดกิ่งไปแล้วเหมือนกันนี่นะคะ เอาใบออกเลย เอาใบออกไปซะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมคะกิ่ง ที่อยู่ในในดงมะลิเนี่ยแหละนะคะ เนี่ยตามดูความคืบหน้ากันนะคะ นี่นะคะ ตื่นเช้ามาวันที่สาม เต็มเลยค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ นี่ยังไม่มีแดด เห็นไหมคะมะลิเต็มต้น เดี๋ยวย่าเก็บทางนี้ นะคะ เมื่อวานก็ได้สองดูวันนี้จะได้เท่าไหร่นะ สองกระจาดใหญ่ๆ นี่นะคะ ย่าเก็บตรงช่วงเนี้ย ประมาณต้นหนึ่งกอหนึ่งตรงนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย นี่ค่ะ นะคะ ต้นหนึ่งกอหนึ่งก็ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวของคุณปู่ก็ ของคุณปู่ก็เต็มเลยนะคะน่ะ นั่นอยู่ในมือคุณปู่ก็เต็ม วันนี้เอากระจาดสีแดงมาทั้งสองอัน แมลงไม่มีนู่นนะคะ นี่ที่ย่าเก็บ ที่คุณปู่ก็อยู่ในมือคุณปู่นั่น วันนี้นี่มาข้างในแล้วนะคะ มาข้างในแล้วค่ะ นี่ดอกข้างในนะคะ ดอกข้างในค่ะ เดี๋ยวย่าก็จะเริ่ม เริ่มเก็บเวิ้งนี้ นี่ค่ะ คุณปู่ไปเอากระจาดเล็กมาอีกใบหนึ่ง พอต้นไม้มันได้ฝนนะคะ ซึ่งฝนก็จะพามาด้วยแร่ธาตุต่างๆ แร่ธาตุของพืชที่อยู่ในอากาศอะนะคะ มันฝนมันก็จะช้าลงมา พืชก็เอาไปใช้ เดี๋ยวคราวนี้ว่าจะทำชามะลิไป พอจากเอาไปไปไปไหว้ที่ห้องพระเสร็จแล้ว พอมันเหี่ยวมันแห้งแล้วก็จะเอามาอบให้มันแห้งต่อ แล้วก็เอามาชงเป็นชามะลิใส่ปนกับชาอย่างอื่นไปให้มันได้กลิ่นหอมของมะลิ ก็เอากระจาดเล็กมาป่ะหรือใหญ่เลย เอาใหญ่เลยมาอีก เอาใบสีเขียวมาอีกเท่ากันเลยอ้าว วันนี้นะคะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระจาดสีเขียว อันนี้คือกระจาดแรกข้างนอก ข้างนอกสองกระจาด แล้วมาข้างในอีกหนึ่งกระจาดนะคะ เมื่อกี้เก็บมากับคุณปู่สองคน นี่ค่ะมะลิบ้านย่ามะลิริมรั้วนะคะมะลิริมรั้ว เดี๋ยววันนี้จะกะว่าจะเอาไปทำเป็นชามะลิแหละนะคะ เอาไปทำชามะลิกันนะคะ